สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าไทยก็จะมาทำเต้าหู้ผัดพริกแต่เป็นเมนูของญี่ปุ่นนะคะ ก็คล้ายที่ของไทยผัดเต้าหู้ผัดพริกเสฉวนนั่นแหละค่ะ *วัตถุดิบก็มีหมูสับ 100 กรัมค่ะ เทนเมนจังครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ โชยุ 1 ช้อนชาค่ะ เหล้าจีน 1 ช้อนชาค่ะ เพื่อที่จะให้ดูง่ายป้าไทยแบ่งวัตถุดิบเป็น 3 ส่วนนะคะ น้ำเปล่า 200 ml ค่ะ พริกป่น 1 ช้อนชาค่ะ พริกป่นญี่ปุ่นนะคะ โทจิจัง 1 ช้อนชาค่ะ โชยุ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ โทบันจัง 1 ช้อนโต๊ะค่ะ กระเทียมบด 1 ช้อนชาค่ะ ส่วนที่ 3 ก็จะมีเต้าหู้ขาวค่ะ 450 กรัมค่ะ ต้นหอมตามชอบค่ะ น้ำแป้งมันค่ะ พริกไทยป่นค่ะ แล้วรายุค่ะ รายุนี่ถ้าไม่มีก็ใช้น้ำมันน้ำพริกเผาแทนได้นะคะ เต้าหู้หั่นเต๋านะคะ เราเอามีดผ่าตรงกลางก่อน แล้วก็หั่นเป็นลูกเต๋าจะแบบนี้จะง่ายกว่านะคะ วันนี้จะมีเคล็ดลับทำยังไงไม่ให้เต้าหู้เละด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราเอากระทะตั้งไฟใส่น้ำมันลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่หมูลงไปผัดก่อนค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ พอหมูสุกเราก็ใส่เทนเมนจังลงไปผัดเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่โชยุนะคะ จากนั้นก็ใส่เหล้าจีนลงไปค่ะ เหล้าจีนนี่ก็เป็นเหล้าที่ไว้สำหรับทำอาหารนะคะเพื่อนๆ ถ้าไม่มีก็ใส่สาเกของญี่ปุ่นได้นะคะ เหล้าสาเกค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการต้มเต้าหู้ค่ะเพื่อนๆ ใส่เกลือลงไปหน่อยค่ะ แล้วเราเอาเต้าหู้ใส่ค่ะ เวลาน้ำเดือดแล้วเอาเต้าหู้ใส่ลงไปนะคะ คือเคล็ดลับค่ะ เคล็ดลับไม่ให้เต้าหู้เละค่ะ ใส่การที่เราใส่เกลือลงไปเนี่ยจะทำให้น้ำในเต้าหู้ออกมาค่ะ เต้าหู้เขาก็จะแข็งตัวขึ้นค่ะ ก็จะทำให้ไม่เละค่ะ ตามตำรับของกุ๊กอาหารจีนในญี่ปุ่นนะคะเพื่อนๆ ต้องผัดให้เนื้อเป็นสีน้ำตาลแล้วก็มีน้ำมันไหลออกมาแบบนี้ค่ะ อันนี้รู้สึกน้ำมันเยอะไปหน่อยป้าไทยเอาน้ำมันออกสัก1ช้อนโต๊ะนะคะ ไม่อยากทานน้ำมันเยอะเกินค่ะ เพื่อนๆก็เอาออกได้นะคะ ถ้าน้ำมันเยอะเกินไปค่ะ ตามด้วยกระเทียมที่เราบดเอาไว้ค่ะ จากนั้นใส่โทบันจังลงไปค่ะ แล้วผัดให้เข้ากันค่ะ ใส่โทจิจังค่ะ โทจิจังนี่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ใส่โชยุลงไปค่ะ ตามด้วยพริกป่นญี่ปุ่นนะคะ ใส่น้ำเปล่าหรือว่าน้ำสต๊อกก็ได้ค่ะ เครื่องปรุงเหล่านี้ป้าไทยเห็นมีในอินเทอร์เน็ตขายนะคะ แต่ภาษาไทยน่าจะเรียกโทบันจันค่ะ จากนั้นตรงนี้เราก็ชิมรสดูอีกทีนะคะ ถ้าขาดอะไรเราก็เพิ่มลงไปได้ค่ะ รสชาติได้ที่แล้วเราก็ตักเต้าหู้ที่ต้มเมื่อกี้ใส่ลงไปเลยค่ะ เต้าหู้นี้นะคะเพื่อนๆ เขาจะไม่เละค่ะ จะนุ่มเด้งมากเลยค่ะ เมนูนี้เกิดขึ้นในญี่ปุ่นครั้งแรก โดยกุ๊กคนจีนที่อาศัยอยู่ในญี่ปุ่นเป็นคนทำค่ะ แต่ว่าท่านชื่ออะไรนี่ป้าไทยก็จำไม่ได้แล้วค่ะ พอใส่เต้าหู้ลงไปแล้วเราก็ใส่รายุลงไปเลยค่ะ จากนั้นใส่พริกไทยลงไปค่ะ ถึงแม้ว่าป้าไทยจะบอกว่าเต้าหู้ไม่เละแต่เราก็ต้องคนเบาๆนะคะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็เบาไฟลงหน่อยค่ะ แล้วก็แป้งมันนี่เราก็คนๆให้เข้ากันนะคะ แล้วก็แบ่งใส่3รอบค่ะ ถ้าไฟแรงไปนี่มันจะทำให้แป้งมันจับกันเป็นก้อนเร็วนะคะ พอแป้งมันเริ่มข้นแล้วเราก็ใส่ต้นหอมซอยลงไปเลยค่ะ คนเบาๆให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดไฟตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เมนูนี้เป็นของชอบของคนที่บ้านนะคะเพื่อนๆ รสชาติก็จะเผ็ดเผ็ดเค็มๆนิดๆกลมกล่อมลงตัวค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ภาพเครื่องปรุงที่ป้าไทยใช้วันนี้ป้าไทยจะแปะไว้ที่ท้ายคลิปนะคะ สำหรับวันนี้ป้าไทยก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ป้าไทยเสมอมานะคะ ทั้งเพื่อนๆที่ทำ YouTube และก็ไม่ได้ทำ YouTube ค่ะ ขอขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ